มนตรีมานี่ ดวงใจอุ้มมนตรีไว้ มานี่
เออ อยู่กันลีๆนะ
จันจันเดี๋ยวก่อนดิ
อ่ะวังวังอะมีแต่เรื่องมีแต่เรื่องอ่ะเรื่องเนี่ยเป็นเมียเฮงสวยเฮงสวยจริงๆแล้วถ้าฉันเป็นตัวสวยเฮียแล้วเป็นตัวอะไร เล่นการพนันจนที่บ้านถูกตัดไฟ ฮะ เรื่องพวกอะไรวะ จริงเหรอเต๋
มา
มา มา
ใครสั่งใครสองเลย
มาพอแล้วมา
ใครสองเลยโอ้จะตีเลยตายเลย
มา พอแล้วมาพอแล้ว
เฮ้ย
เรือ ยังจะให้อ้วนตายก่อนยังงังเหรอฮะ
แล้วเคยมีใครฟังอ้วนบ้างไหม ว่าอ้วนเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวทั้งหมดเนี่ย พอมีเรื่องอะไรขึ้นมาก็เอาจะด่าด่าด่าอ้วน ใครเคยฟังบ้างไหม
แต่เฮียก็ไม่ควรเอาเงินกงสีไปเล่นการพนันนะ
ลือหุบปากไปเลยน่ารักอย่าคิดว่าอ้วนไม่รู้แล้วว่าลือทำอะไรไว้อะแรดๆอย่างลือนะระวังจะท้องไม่มีพ่อ
ช้ำคุยอ่ะเรื่องไม่ต้องมาพังเลย
พูดอะไรก็ผิด ไม่อยู่แล้วบ้านเนี้ยน่าเบื่อจริง
ไปเลยไปเลยจะไปไหนลูกก็ไปไปเลยเจ๊
มา
ทำอย่างนี้ไรไงอยากให้อามาตายใช่ไหม
มา มาไปนั่งก่อน มา
ทุกกระหน่ำ ให้ต้องย่ำบนทางที่โรยด้วยความโหดร้าย ทำได้แค่ประคองตัวเองให้เดินต่อไว้ ฝ่าฟันไป ให้ถึงวันนั้น เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส
แม่
เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวันใหม่ ที่ไขว่คว้ามานานนา
ไม่เป็นไรนะลูก
น ให้ปิดฉากความร้าวรานได้สัก
แม่จะไม่ยอมให้ลูกลำบาก
ก้าไม่อยากออกจากโรงเรียนนะแม่
ที
แม่จะไม่ยอมให้ลูก เป็นเหมือนแม่ ลูกจะได้เรียนสูงๆแม่สัญญา
เฮ้ย กลุ้ม ไปอาบน้ำดีกว่า ร้อนอ่ะเอาไป อีดอกรักอีเนรคุณอีกินบนเรือนขี้บนหลังคามานี่เลยมานี่มานี่มามานี่มานี่
เฮ้ย หยุดหยุดหยุด
ไม่หยุดทำไมต้องหยุด
บอกให้หยุด
ไม่ต้องมาเลย อีอะไร
นี่
ไปคุณนี่ไปอะไร
หยุด หยุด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 
คุณพระปล่อยสินะ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
โอ๊ยว้าย
ช่วยฉันด้วยค่ะ
นี่คุณหน่วยนาฏ
ช่วยฉันด้วย
หยุดทำร้ายดอกรักเดี๋ยวนี้ ดอกรักเป็นเมียฉันแล้ว
นี่แก แกคิดจะแก้แค้นฉันใช่ไหม
แก้แค้นอะไรคะ ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่องเลยแก้แค้นอะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ
แก
แก้แค้นอะไรฉันไม่เข้าใจ คุณนาย คุณนายค่ะ คุณนายได้โปรดเมตตาฉันด้วยนะคะ ฉันไม่มีที่พึ่งที่ไหนอีกแล้ว พ่อฉันก็มาตายกระทันหัน ถ้าคุณนายไม่เมตตาฉัน ฉันก็คงจะต้องไปเล่ร่อน เหมือนขอทานข้างถนน เมตตาฉันด้วยนะคะ คุณนาย
ไม่ตายเหรอได้ ได้ได้เลย แกคุณพี่ดูมันสิ
เอ๊ะคุณหน่วยนาฏหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ แกจ้องหน้าฉันทำไม
ฉันก็จะมาดูหน้าผู้หญิงที่ใช้ผัวร่วมกับฉันไงคะ
นี่แก แกโทษฉันเหรอ
ใช่
อีนี่
เดี๋ยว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  อะไรกันเนี่ย
โอ้ย
ไปทำอะไรดอกรักเขาเนี่ย
โอ้ยเจ็บไปหมดเลยโอ้ยขอโทษคุณคุณนายคุณนายอย่าทำฉันหรอ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
คุณนาย
โอ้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 
ข้าก็ไม่อยากเห็นเจ้าถูกสำเร็จโทษ แต่กฎมันก็ต้องเป็นกฎ หวังว่าเจ้า คงจะเข้าใจข้า
แกไม่โดนท่อนจันทร์ทุบลูกกระเดือกตายวันเนี้ย แล้วแกจะตายวันไหน อีมินพยู เสด็จพี่ เสด็จพี่มินพยู หม่อมฉันไม่ได้ทำ ด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรี หม่อมฉันไม่เคยทำผิดจารีตประเพณี หม่อมฉันไม่เคยขบคิดกับฝรั่ง พวกเจ้า ได้โปรดไปบอกเจ้าจ่าให้เมตตาข้าด้วย ให้โอกาสข้าด้วย ข้าจะจับคนที่มันใส่ร้ายข้า มาประจานให้ได้ หม่อมฉันไม่ได้ทำ เจ้าจ่า เจ้าแสนดา ได้โปรดเมตตาหม่อมฉันด้วย หม่อมฉันไม่ผิด หม่อมฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ฝรั่งคนนั้นมันปลักปลำหม่อมฉัน ใส่ร้ายหม่อมฉัน ได้โปรดเชื่อหม่อมฉันด้วยเถอะ หม่อมฉันไม่ผิด
กี่ความชอกช้ำ กี่ความเครียดแค้น อยู่กับฉันฟังแน่นรอเวลา
ข้าพร้อมละ
เกียรติถูกลวนลำ
พวกเจ้าจะถอดเครื่องยศข้า ก็ทำเถอะ
ทุกคำกล่าวหา
เพคะ
อยู่เพื่อทวงคืนกลับมาให้ใจ เจ็บนี้ไม่มีสังการอภัย ถ้าไม่ตายไม่จบสิ้นกัน ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี ของฉันจมดิน ฉีกเป็นชิ้นอย่างทรมานตายด้วยกันฉันถึงจะสาแก่ใจ